สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็อยู่ที่ซุ้มน้ำปายค่ะ พาน้องปายนะคะ มารีวิวซุ้มน้ำปายนะคะ ซึ่งจะเปิดช่วงฤดูร้อนนี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มเปิดแล้วนะคะ ก็ใครที่มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อย่าหาที่คลายร้อนหรือว่าอากาศเย็นๆนะคะ หรือว่าพาครอบครัวมานั่งเล่น หรือว่ามาเล่นน้ำนั่นเองนะคะ สามารถมาที่นี่ได้นะคะ ซุ้มท่าโป่งแดงค่ะ จะเป็นซุ้มน้ำปายนะคะ ก็จะอยู่ทางเข้าท่าโป่งแดงนะคะ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องจะพาไปดูข้างล่างนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้น้องปายก็หลับปุ๋ยนะคะ มามารีวิวแต่ว่าหลับนะคะ <laughs> น้องปายหลับนะคะ ก็ให้แม่รีวิวไปก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ตามน้องไปลงไปข้างล่างเลยค่ะ
ไปเลิกง่ายๆแล้วน่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ลงมาถึงที่ข้างล่างซุ้มน้ำปายแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซุ้มของพี่สร้อยนั่นเองนะคะ
เอาร้านนี้น่ารักเขาสวย
จะมีหลายซุ้มนะคะ ยาวไปถึงข้างบนนู่นนะคะ ปีนี้พี่สร้อยอยู่ใกล้ๆกับใต้สะพานนะคะ สวัสดีค่ะพี่สร้อย
นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเมากัน
เอ๊ะอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวต้องช่วย
มีไข่ปิ้งสามชั้นย่างปีกไก่ย่างสันคอนะคะ
หมูย่างมีไหนอ่ะ
หมูย่างนี่ไง
<laughs> นี่นะคะ มีไข่ปิ้งนะคะ ไข่ปิ้งไข่แตกค่ะ ไม่ใช่
ใจเย็นค่ะ นี่นะคะ หมูน้ำตกเรานี่ทำจากหมูย่างฉ่ำๆเลยนะคะแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปทำกับข้าวก่อน
นั่นไง ค่ะ เอาเอารูปไปไว้ไหนคะ
ฮะ
น้อง
ลูกหนูอยู่นู่นค่ะหน้าห้องน้ำค่ะ
น้องชมเปเอ้ยน้องแชมเปชื่ออะไรนะ
โชแปงโชแปง
เปลี่ยนชื่อให้เขาอีกแล้ว
ลูกมดชื่ออะไรนะ
ไป
ปาย
มารีวิวซุ้มน้ำไป
ชื่อน้องปายเอาดีๆอำหรือจริงชื่อน้องปาย
ใช่ จริง ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชื่อน้องปายคะ
มันมีที่มาที่ไปของมัน
หรือว่า อ๋อสูไปโซเดมาคอมกันที่ปายนะ นี่ถ้าชื่อน้องสมเมยก็
พี่สร้อยนี่นะเดี๋ยวเราทักทายพี่นัทพี่นาสวัสดีค่ะ
ไปค่ะไป เดินเล่นก่อน
วันนี้พี่พี่พี่นาเป็นเชฟนะคะทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ
ข้าวสวยสอง ข้าวสวยสองปีกไก่
นี่ เปิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะพี่สร้อย
เปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบมาเลยจ้า
เปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะคะ ยาวไปถึงหน้าฝนเลยค่ะ
สิบไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่น้องน้ำไปจะมาเหมานะคะ
ถึงถึงไหน
ฮะ
ถึงวัน
น่าจะประมาณสิบห้ามีนา
สิบห้ามีนานะคะนะคะ ต้องรีบมานะคะ ใครที่อยากหาที่คลายร้อนนะคะ แนะนำได้นะคะมาที่
อ๋อพูดผิดสิบห้าเมษาสิสิบห้ามีนาวะ
อ๋อ
พี่สร้อยพี่สร้อยผิดเมาซุปซ่า
มีนามีนาเดือนหน้าแล้ว
ใช่ใช่ขายสองเดือน
นี่นะคะ ยายก็จะมาขายของอย่างนี้ทุกปีนะคะ
ใช่แล้วยายขาวนะคะตัวตึงประจำท่าโป่งแดงนะคะ
ยายขาว ใช่ค่ะโอ้ใช่ค่ะ วันนี้ยายมาขายแล้วก็ไม่รู้นะคะ หนูถ้าจะกินไม่ได้ <laughs> กินยังไม่ได้นะคะ
วันนี้ได้เดือนหรือยัง
ได้เดือนเดือนกับอีกหกวันค่ะ
อ๋อกินไก่กินไข่ได้แล้ว
กินได้หมดแล้วนะคะนู่นค่ะ ซุ้มน้ำไฟ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะ ปีนี้ ปีนี้นี่พี่พี่สร้อยอยู่ใกล้ใต้สะพานเลยนะ
ใช่เพราะว่าน้องร้อนก็เลยมาอยู่ใต้สะพาน
อ๋อ ปีที่แล้วนี่คืออยู่ข้างบนสุดนะคะ นี่ค่ะ ก็ใครที่มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาเที่ยวกันได้นะคะ หรือว่าคนที่อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แม่ฮ่องสอน <laughs> ดูเสียงเริ่มเพี้ยนแล้วนะคะ คนที่อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ยังไม่รู้ว่า
มาเที่ยวกันได้นะจ๊ะ
ซุ้มน้ำปายเปิดหรือยังนะคะ ตอนนี้คือเปิดแล้วนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวหาที่ที่ไปนั่งชิวๆก่อนค่ะ ไปก่อนนะพี่สร้อย
เจอกันเจอกันทำอาหารแป๊บนึง
ไม่จะไปนั่งที่ซุ้มก่อน
โอ้ไปเลยไปหาที่นั่งตามสบายเดี๋ยวพี่ลงไปหา
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เมนูที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกหมูย่างไส้ย่างนะคะ กินได้แค่นี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ มากับคุณสามีค่ะ คุณสามีก็กินมะม่วงอยู่คนเดียวนะคะ